งอะไร
เฮ้ย
เอาใหม่เมื่
โกงก็ไม่โกง
บอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว
อกี้กด
ไอ้บอสเกิดแล้ว
เดี๋ยวบอสเกิดบอสเกิด
นี่ ไม่แน่ไม่แน่
ผมตีเองผมมีโกโก้อยู่
เหนือบอสอีลิเกิด
มันอยู่เกาะไหนเนี่ยไฮดาอิสแลนด์แจ๋ว
เออเขากำลังอ่านอยู่รู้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  อ๋อก่อยได้ไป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 
ไม่ได้กันเลย เอามาผิดประตู
ไม่ผิดแล้ว
เอาแล้วกูวับกลับอีกแล้วโอ้ อย่างหลอนนะ
เจอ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 
เฮ้ยเจอไวเกิน
เฮ้ยเฮ้ย ลัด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 
เฮ้ยขอ quest ด้วย
ร้านอะไร
ลัดลัด
เฮ้ยผมมีโกโก
โอ้ยโอ้ย้
รอผมด้วย
มันปิงปิงวะ
อืมแค่มันปิง
ไหนบอสอะไม่เห็นบอสเลย
มันอยู่บนฟ้า
เอาหาย
เฮ้ย ให้ผมตีบ้าง
อายตีอายตีอ
ไหนวะ
ตีตีแดตีดิตีตีตีเออตีตี
มองไม่เห็นน่ะ
ตีบอสตามอยู่นะเออ
เฮ้ยได้แล้วเอ้าได้ถ้วย
ได้เลย
เห็นไหมโหมันต้องแย่งกันมันถึงจะได้
เดี๋ยว วันนี้เป็นวันอะไรของพวกเรา
มันต้อง
แม่มันแย่งกัน
วะเนี่ย คุณผู้ชม <laughs> เอ้า
มันต้องแย่งกันถึงจะได้ไง
ได้ถ้วยเฉย
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อตีต่อ
ไป ตีโกโก้ตีโกโก้ต่อโกโก้คันหนึ่ง
โอเคครับตามีคนประตูนี่หว่าก็ไม่บอกดู ดูสิครับคนเราอะ ตีอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาฝั่งนู้นเหรอเออใช่ใช่จำผิด
ไม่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 ไอของคนคนอันนี้อะคน
เอาแม่
ตีมอน500คนเก็บโกโก้เก็บไป
อ๋อโกโก้ก็เก็บไปอ๋อโอเคโอเค
นี่ จะบอกนะว่า ต้องของคนก็
ก็คลิกก่อน auto click ดีกว่าปวดนิ้วละ
เฮ้ยโกโก้ขาดอันเดียวเอง
เราไปคุยกับหลุมศพซะ
ไปฮะ เฮ้ยไปดูเรื่องโกโก้ เฮ้ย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 อย่าหาทำอย่าหาทำ
อ๋อ
อย่า
อ๋อ
โอ้ได้โกโก้แล้วโอเคโอ้โหหวาดเสียวเกือบตายฮะ เกือบตายเกือบตาย
สังเกตนะโมจินี่จะเปลี่ยนเป็นตามสีฮาคิแล้วนะเนี่ย
แล้วจริงเหรอเท่จัดเลยนะ
ใช่ไง
พี่ครับผมหลังจากที่เราได้ถ้วย ถ้วยทองครับ
เราไปคุยกับ NPC
ได้จากการตีบอสแอดมินครับแล้วการันตีเปิดกล่อง4ชั่วโมงครับ on serve 4ชั่วโมงนั่นเองมา ต้องมี โกโก้ครับโกโกวา10ถุงครับไป ต้องถือถ้วยไปไหนเวลาคุยอ่ะ
โกโกวา อ่าเห็น NPC ตัวหนึ่งมันอยู่นั่นแหละตรงนั้นแหละ
คุยกับ NPC สวิต
อ่า
คาร์เตอร์ครับคุยเลย ปึ๊บ
นั่นแหละ
นี่ ใช้ถ้วยทองครับแล้วก็10ถุงโกโก้ ก็จะได้เป็นถ้วยช็อกโกแลตครับผม
อ่า ปุ๊บ อ่า
ไปพร้อม
ไปพร้อมเราทำได้
ต่อไปเราก็ต้องไปตีมอน500ตัวครับก่อนไหนเนี่ย
ใช่
ทำอะไรฮะ
ตอนนี้
สบายนะคนที่เขาเดินบนน้ำได้เนี่ย
เดินที่ไหนว่ายน้ำเนี่ย
ผมก็เดินได้ผมเจ๋งฮะ
เออเขาเดินนะ
สวัสดีคุณ
เขาว่ายเออ
อะไรอะ กุลวิทย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อทำไมมันเหลือแค่เนี้ย คนหายไปไหนหมดนะ
มาผมรีเลือดเสร็จแล้วผมกลับมาแล้ว
ที่จริงหาด
เฮ้ยหิมะโคตรอุ้ยโคตรตึงโอ้ยโอ้ย อะไรอะ
อ๋อ
เราไม่ได้ add ไลน์กันเหรอ
เออ
เดี๋ยว
อะไรกันแล้ว
ทำไมผมโดน damage แรงมาก
โดน
มอนตีแรงจะตายก่อนเนี่ย
อ๋อเหมือนกับว่ารวบรวมมอนมาแล้วมอนก็รวม skill อัดใส่ผมเมื่อกี้นี้ผมก็เลยเลือดหมด นะเขาได้มีมือซ้ายมือขวาใหม่แล้วคุณไตเติ้ลไม่ใช่มือซ้ายไม่ใช่มือขวาครับ
มือหน้าเลยมือหน้า
คุณคือแอดมินฮะ คุณเติ้ลคุณคือแอดมินฮะ
โอ้โห
คุณไม่ใช่มือซ้ายมือขวาคุณคือแอดมินครับผม
นี่ตรงเนี้ยเนี่ยเต็ม
เมื่อได้คนใหม่ที่คุณเก่าไม่ใช่คุณเป็นตำแหน่งแอดมินมันไม่มีใครทับคุณเลย
ที่ เช็คของฟาร์มนี้เรา
ลัดลัดลัด
ไปแย่ง
เปิดฮาคีสังเกตเราลัด ผมเหลี่ยมผมเหลี่ยม
เดี๋ยวเราไปฟาร์มหาคีสังเกตใหม่นะน่า
ฮะ ว่า ที่ต้องไปกดเข้าออกเกมใหม่นะโอ้โหทรมานตัวเองแล้ว เคเดี๋ยวคอนเทนต์ทรมานคนดู
คอนเทนต์ในเทียบเลยอ่ะ
อันนี้ผมคุยดูได้ใช่ไหมว่ามันมีกี่ตัว
อ่าคุยได้ มันมีบอกอยู่ว่าจะสปอนหรือไม่ถ้าอะไรมอนตีครบแล้ว
เฮ้ เราต้องตี59ตัวเฮ้ยเราตีกันไวจังวะ
ไม่รู้ดิ ขนาดมีพระไม่กี่คนเอง
เฮ้ย
โอ้ตายตายกูก็ตายอันเนี้ยตายของจริง
59ตัวเองครับผม เมื่อไหร่ Blox Fruits จะมีฮาคิราชันเหมือนฮาคิสี่วะ
ตาย 55ตัว
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เฮ้ยไม่ต้องมี มีก็โกงนะ ขนาดเผานี่ก็โกงนะ
อ๋อ เผ่ามันโกงยังไงครับ เยดดูทุกคนครับฟังคุณเติ้ลพูดนะครับคุณเติ้ลบอกว่า แอดมินเหรอพูดในชื่นใจนะคุณคือแอดมินครับ คุณเติ้ลบอกว่าโทษทีนะพี่ผมคือผู้รอดทั้ง3รหัสคือเขาบอกว่าเขาไม่โดนแบน ครับ ผมจะลงทีเอาเวเจอร์ไปกอบกู้รหัสเอง
ครับ เอาครับ รอรอ
คุณเติ้ลไม่ได้เติม Robux
รอรอฟังข่าวดีกันนะครับ
ไม่ได้เติม Robux ไม่ได้เติม Robux rate นอกเหรอ โอ้เลยรอดสินะ มา ผมพร้อมแล้วนี่ผมถือถ้วยรอเลย
นะ
งั้นผู้ชมหลังจากที่เราตี มอนในเกาะโฮเค้กใช่ไหม
กันมาเนิ่นนาน กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
อีก6ตัว 6ตัว
กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว โอเคหกตัวหกตัว
หลังจากที่เราตีมอนเกาะโฮเค้กครับครบ500ตัวครับก็ให้คนที่เขา อะไรเนี่ย ที่เขาถือถ้วยคาตาคุริมาเป็นคนคุยนะฮะ
สโมกกัน
เฮ้ยถือถ้วยโกโก้เป็นคนคุย กดวาง ปึ๊บ
เอ้า
เฮ้ย
ใครเช็คบุเอ้า
แล้วคนถือถ้วยอ่ะไม่กดล่ะเออจบแล้ว
อะไรผมยังไม่ได้คุยเลยใครไปคลิกอ่ะ
แล้วใครไปคลิกอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเห็นเสียกับคุณสองคนนะ
ไม่ผมยืนอยู่ตรงนี้ถามคุณชานมได้เลย
ใครคุยครับ
อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดที่ไหนนะเอ้าจบแล้ว
เฮ้ยมันตีบอสตั้ง500ตัวเลยนะเว้ย
ก็จบแล้ว
จบแล้ววันหลังผมตีกับเพื่อนผมสองคนนี่แหละคนดูนะ เนี่ยดูดิ คือผมจะคุยแล้วแต่พอดีใครแม่งให้ผลผมเมื่อกี้ไงไอเวนเอ้ยใครให้ผลผมวะ โอ้ยเสียเวลาตีมอนตั้ง500ตัวเซ็งว่ะ
ต้องใช้ พรเทพเจ้าแล้ว
เฮ้ย เอาอีกแล้ววงเวียนจังไรเริ่มเนี่ยครับคุณเติ้ลมันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วคนดูก็จะบ่นว่าเอ้ยผมอยากลงด้วยครับแล้วลงด้วยก็เป็นอย่างเงี้ย งั้นลง stream นี้แล้วกันช่างมันวันหลังก็ตีใหม่นะ